สวัสดีครับ ผมกอมแกมครูเรสซิ่งไทยแลนด์นะครับ วันนี้ เราจะมาเปลี่ยนสเตอร์ Wave 110ของเรา
Okay.
ใกล้ๆกันก่อนนะครับ นะครับ มาดูเริ่มต้นการเปลี่ยนสเตอร์ก่อน สเตอร์ก่อนชุดโซ่สเตอร์ชุดโซ่นะครับเราก็ ถอดเนี่ยออกก่อน ตั้งโซ่ ตั้งโซ่ โอ้ย แล้วนี่ เยอะด้วย เรามาดูใกล้ๆนะครับว่า นี่ เห็นไหมครับตัวสเตอร์นี่ ฟันล้มเลยนะครับเพราะว่าที่มันล้มเร็วเพราะว่าผมเปลี่ยนชุดไงไม่ได้พร้อมกัน อันนี้เปลี่ยนที่หลังโซ่นี้มีเดิมอยู่แล้วแต่ก่อนที่จะแปลงล้อใส่3ก้านนะครับมันใส่ โช้คของโซ่ของเวฟเดิมอยู่แล้ว ทีนี้พอเราใส่3ก้านมันต้องใส่เปลี่ยนสเตอร์ใหม่เป็นของเทน่า แล้วทีนี้มันก็เลยได้เปลี่ยนแค่นี้ พอเปลี่ยนไม่พร้อมกันนะครับสเตอร์ชุดโซ่สเตอร์3อันเนี่ย มันจะเกิดการแพ้กันก็คือกินไม่สม่ำเสมอนะครับสเตอร์หลังหมดเร็วแน่นอนนะครับไม่เชื่อลองดูนะครับว่า ถ้าใครไม่เชื่อทฤษฎีผมนะครับว่า ถ้าเปลี่ยนไม่พร้อมกันอ่ะทั้งเซต3อย่างเนี่ยสเตอร์หลังสเตอร์หน้าโซ่อ่ะ มันจะหมดเร็วมากๆเลยนะครับจากปกติ4 เดือน5 เดือนหมดอันนี้รถวิ่งทุกวันนะครับ แต่เนี้ยใช้ระยะเวลาประมาณเดือนกว่าๆ2 เดือนนะครับหมดประมาณ 3,000 โล หมดเลยสเตอร์หลังเกลี้ยงกลมเลย เดี๋ยวรอบนี้ผมได้สั่งของ Lazada มาเป็นพระอาทิตย์นะครับ ไม่น่าจะแท้ครับพระอาทิตย์ใส่ของพระอาทิตย์นะครับ มาแล้วครับชุดเซอร์สเตอร์ Lazada 4เนี่ย โซ่ DID สเตอร์กี่ฟันแล้วเนี่ย ที่เปลี่ยนสเตอร์นะครับขันอันนี้ก่อน อันนี้ใช้ตัว
Okay.
T เบอร์8นะครับร้านทุกอย่างสูตรไหนแล้วครับเนี่ย13
13 ฟัน
ฟันกับ36 13 36ทดสเตอร์ ไม่รู้ผมไม่ได้รู้เรื่องไล่สเตอร์นะครับผมก็มา ครับขันอันนี้ก่อน อันนี้ใช้ตัวทีเบอร์8นะครับร้านทุกอย่าง 20
สเตอร์ใกล้ๆนะครับ
ใช้ได้
สเตอร์หน้ายังไม่หมดนะครับ
ขัน
ฟันยังเหลือครบอยู่เลย
เลย ใส่นะครับ
ยังใช้ได้แหละ
ประคองนะครับ ตบหนึ่งครั้ง ดังแป๊ก ดังละ มันมี2ตัวนะครับ ล่างบน
นะครับมาดูใกล้ๆถ้าเราขันออก
เก่งข้อมือช่วย
มันจะเป็นสลักเราก็หมุนนิดนึงนะครับเป็นเฟืองหมุนให้ตรงร่อง
เราไม่ใช่ช่างที่จะใช้ทุกวันใช้ 20 บาทก็ได้แล้วครับร้านทุกอย่าง20
แล้วก็ดึงออกได้เลย
FT นานๆจะใช้ทีครับ 4-5 เดือนนะครับถึงจะได้เปลี่ยน เดี๋ยวใส่สเตอร์หน้าก่อนนะครับ ออกมาแล้วนะครับ เทไว้ ต่อไป เรามาดู หาไม่เจอเดี๋ยวเบอร์10ก็หมุนออกได้เลยนะครับ โอ้โห
Okay.
โอ้ยใช่นี่ครับ ออกมาแล้ว นี่คือสลักที่มันดันนะเนี่ย
ออกเลยนะครับนี่
อันสเตอร์ว่า
คือผมจะใช้น็อตดำและรองแหวนแปะนะครับ
ตัดโซ่อันเดิมออก
ทั้ง4 ตัวเลย เปลี่ยนสเตอร์อัดวิดีโอด้วย
มาใจต่อไปเรามาดูชุดสเตอร์หลังนะครับอันนี้เป็นล้อแปลง ล้อแปลงนี้จะเปลี่ยนจากน็อต ปกติของน็อตสเตอร์เดี๋ยวมาดูกัน น็อตสเตอร์ของรถทั่วไปมันจะเป็นตัวเมียขันออกมาถูกต้องไหมครับ แต่เนี่ยเป็นน็อตแปลงล้อใส่เวฟเราต้องเปลี่ยนจาก
เสร็จไปแล้วเด้อหัวฟูเลยนะครับเรามาดูใกล้ๆกัน
ตัวเมียขันเข้าไปเป็นตัวผู้อัดเข้าไปและรองแหวนอีแปะนะครับ
นะครับการเปลี่ยนสเตอร์ก็
วิธีถอดนะครับเราจะยังไม่ถอดล้อนะครับมันจะได้ง่าย
ไม่ยากหรอกแต่นาน
ต่อการ
ของผมยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จสมบูรณ์หรอกเพราะว่า น็อตมันหวานหนึ่งตัว เป็นรถที่แปลงมา ข้างหน้าก็ สวยครับวันนี้ผมจะจบเพียงแค่นี้ก่อนผมจะไปวิ่งแก๊ปก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมารีวิว การแปลงดิฟให้ดูนะครับผม สำหรับวันนี้พอแค่นี้กันนะครับ